สมเด็จพระสังฆราชไทย สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชไทยพระองค์ที่ 10 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เป็นสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก พระองค์ที่ 10 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เสด็จสถิต ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ได้รับมหาสมณุตตมาภิเษกเมื่อปี พ.ศ. 2453 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ดำรงพระอิสริยยศ 11 พรรษา สิ้นพระชนม์เมื่อปี พ.ศ. 2464 พระชันษา 61 ปี 112 วัน สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เป็นพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเจ้าจอมมารดาแพร ประสูติเมื่อวันที่ 12 เดือนเมษายน พ.ศ. 2403 ในวันที่พระองค์ประสูตินั้น ฝนตกหนักมาก ราวกับฟ้ารั่ว เหมือนนาคให้น้ำบริเวณนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงพระราชทานนามว่า พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้ามนุษย์นาคมานพ ต่อมาเจ้าจอมมารดาแพรถึงแก่กรรมลง ในขณะที่พระองค์มีชันษาเพียง1 ปี พระเจ้าราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุตรี ซึ่งมีศักดิ์เป็นพระมาตุฉา จึงทรงรับไปเลี้ยงดู เมื่อทรงเจริญวัย ทรงดำเนินได้ รับสั่งได้คล่องแคล่ว จึงเสด็จพำนักอยู่กับท้าวทรงกันดารศรี ซึ่งเป็นยายแท้ๆ เมื่อพระชันษาได้ 8 ปี ทรงเริ่มศึกษาภาษาบาลี จนสามารถแปลธรรมบทได้ก่อนผนวชเป็นสามเณร นอกจากนี้ยังทรงศึกษาภาษาอังกฤษและโหราศาสตร์อีกด้วย ถึงปี พ.ศ. 2416 เมื่อพระชันษาได้ 13 ปี ได้ทรงผนวชเป็นสามเณร โดยมีพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ และหม่อมเจ้าพระธรรมมุนหิตธาดา ทรงเป็นผู้ประทานศีล10 หลังจากทรงบรรพชาแล้ว ได้ประทับอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารประมาณ2 เดือน จึงทรงลาผนวช ครั้นครบปีบวชพระชันษา 20 ปี ได้ทรงอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ.
2422 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยมีสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ เป็นพระอุปัชฌาย์ และพระจันทร์โคจรคุณ วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ประทับจำพรรษา ณ วัดบวรนิเวศวิหารอยู่1พรรษา จึงย้ายไปประทับที่วัดมกุฏกษัตริยาราม เพื่อศึกษาข้อวัตรปฏิบัติของพระจันทร์โคจรคุณ ผู้เป็นพระอาจารย์ เมื่อผนวชได้3พรรษา ทรงเข้าแปลพระปริยัติธรรมหน้าพระที่นั่ง ทรงแปลได้เป็นเปรียญธรรม5ประโยค จากนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสถาปนาพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรญาณวโรรส และเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรองในธรรมยุตนิกาย เมื่อปี พ.ศ. 2424 พระองค์ได้ครองวัดบวรนิเวศวิหาร สืบต่อจากสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ เมื่อปี พ.ศ. 2434 และในปี พ.ศ. 2436 ได้รับโปรดเกล้าเพิ่มอิสริยยศเป็นสมเด็จพระราชาคณะเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต มีราชทินานามว่าพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นวชิรญาณวโรรส ในวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2449 พระองค์ได้รับสถาปนาเลื่อนพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงวชิรญาณวโรรส และเมื่อปี พ.ศ. 2453 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นครองราชย์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งพระราชพิธีมหาสมุตตมาภิเษก แต่งตั้งเป็นเจ้าคณะใหญ่แห่งพระสงฆ์ทั้งกรุงเทพมหานครและหัวเมืองทั่วพระราชอาณาเขต และเลื่อนพระอิสริยยศจากกรมหลวงขึ้นเป็นกรมพระยา มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาวชิรญาณวโรรส หลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริว่า การเรียกพระนามพระราชวงศ์ซึ่งดำรงพระสมณศักดิ์พระประมุขแห่งสังฆมณฑลแต่เดิมนั้น เรียกตามพระอิสริยยศแห่งพระบรมราชวงศ์ไม่ได้เรียกตามสมณศักดิ์ของประมุขแห่งสังฆมณฑล คือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ พระองค์จึงเปลี่ยนคำนำพระนามของพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งดำรงสมณศักดิ์เป็นประมุขแห่งสังฆมณฑลว่าสมเด็จพระมหาสมณเจ้า เพื่อให้ปรากฏพระนามในส่วนสมณศักดิ์ด้วย โดยพระองค์ได้เปลี่ยนคำนำพระนามของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาวชิรญาณวโรรสเป็น สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เพื่อเฉลิมพระเกียรติเป็นพระองค์แรก ในปีต่อมาคือ ปี พ.ศ. 2454 พระองค์ได้ทรงมีลายพระหัตถ์ถึงเสนาบดีกระทรวงธรรมการมีความว่าควรถวายอำนาจในการปกครองคณะสงฆ์แก่พระองค์ ในฐานะที่ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชให้เด็ดขาด เพื่อให้การปกครองคณะสงฆ์เรียบร้อย หลังจากนั้นอีก 6 เดือน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงมอบการทั้งปวง ซึ่งเป็นกิจธุระพระศาสนา ถวายแด่พระองค์ผู้เป็นสังฆปรินายก ตั้งแต่เดือนกันยายน พ.ศ. 2455 สมเด็จพระมหาสมณเจ้าประชวรด้วยวัณโรค มีพระอาการเรื้อรังมานานนับ10 ปี จนกำเริบรุนแรง เกินความสามารถของแพทย์หลวง ในที่สุดสมเด็จพระมหาสมณเจ้าก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2464 สิริรวมพระชันษาได้ 61 ปี ครองวัดบวรนิเวศวิหารนาน 30 ปี ดำรงตำแหน่งสมเด็จพระสังฆราช 10 ปี 7 เดือน งานพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เริ่มในวันศุกร์ที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2465 โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนิน ไปบำเพ็ญพระราชกุศลที่ตำหนักเพชร วัดบวรนิเวศวิหารทุกวัน ตั้งแต่วันดังกล่าวจนถึงวันอาทิตย์ที่ 9 เมษายน เวลา 16 นาฬิกา จึงโปรดให้เคลื่อนพระศพไปประดิษฐาน ณ พระจิตตาธาร ณ พระเมรุท้องสนามหลวง แล้วพระราชทานเพลิงพระศพเช้าวันต่อมา เจ้าพนักงานภูษามาลาดับพระเพลิง แล้วประมวลพระอัฐิ เวลา 7 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาเก็บพระอัฐิประมวลลงพระโกศทองลงยา แล้วให้เจ้าพนักงานเชิญพระโกศไปประดิษฐานในบุษบก ณ พระที่นั่งทรงธรรม ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเสร็จแล้ว จึงโปรดให้เจ้าพนักงานเชิญพระโกศไปประดิษฐานที่พระตำหนักเพชร ช่วงบ่ายเสด็จมาทรงสดับพระพุทธมนต์และพระธรรมเทศนา จากนั้นวันอังคารที่ 11 เมษายน ได้เสด็จมาบำเพ็ญพระราชกุศลอีกครั้ง แล้วบรรจุพระอังคารเข้าในฐานพระพุทธไสยา มุกหลังวิหารพระศรีศาสดา แล้วเสด็จกลับ